สวัสดีพี่น้องตอนแลงนะครับผม นี่วันที่ 6 เนาะ วันที่ 6 มิถุนายน 2568 เนาะ พาพี่น้องมาตุ้ม ยามตุ้ม ใส่ตุ้มไว้สี่หลังนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใส่ไว้สี่หลังนะพี่น้อง หา ลุยลุยลุย อ้าว เฮาสิหมานหรือบ่สิหมาน ฝนตกครับ ฝนตก เขียดจะนา เขียดจะนาฮ้อง แก๊ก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  ฟังเสียงเขียดจะนามึง นะครับ พี่น้อง จักสิหมานบ่หมานเนาะ เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่งเนาะ อ้าว อย่าลงมาสิล่ะ เข้าเลย โอ้ย ยามมาสามหลังมิดอิ่มซิม โพดโพดโพดโพ เอา นี่แหละการหาเนาะ การหาของเรา ชมบรรยากาศยามแลงนำกันครับพี่น้อง ฝนตกลงมาใหม่เนาะ โอ้โห ทุลักทุเลนิดนึง ไอ้นี่คือเจ้าตัวป่วน เจ้าขี้ดื้อ เอ้า โอ้ย มาคักมาแน่ เจ้าตัวป่วนน้อย โอ้ สั่น หลังสุดท้าย บ่ได้ก็ฟ้าวเนาะพี่น้อง นี่แหละครับคำว่าหากิน โอ้ ฟ้าวอีหลี ฟาวเลย ฟาวเลย <laughs> บ่ได้จักตัว บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง อุปกรณ์นี่ครับ เอา บ่เป็นหยังก็มีมื้อได้มื้อบ่ได้เนาะพี่น้อง หาอยู่หากิน จั่งว่ากันนะครับ บาดนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจช่องทัศน์อุบลนะครับ ฝากพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ